ถึงแนวหน้าทำให้มีพลัง แล้วก็มีแรงพร้อมปฏิบัติหน้าที่ต่อเมื่อสั่ง
ค่ะ
ในทหารพร้อมปฏิบัติเมื่อสั่ง
ขอให้สั่งมาแค่นั้นแหละ
เนี่ยฮะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า อุปกรณ์สิ่งกินของกินของใช้ต่างๆไปถึงเนี่ย
ค่ะ
กล้วยอบมีนามีฟาร์มก็ไปถึงเหมือนกันนะ
ไปถึงแล้วนะ
ไปถึงหลายรอบแล้วด้วยอันนี้คือล่าสุด้
โอ อันนี
นะที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมฮะ
้ ไปอีกแล้ว
นี่ ไปที่อันนี้มารับที่กองร้อย
ค่ะ
นะฐานพยุงมารับที่กองร้อย นะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะแล้วก็อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้ขอเชิญประชาชนเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพ.ศ. 2568 ครับณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง เวลา 17 นาฬิกาครับวันอังคารที่ 12 สิงหาคม นี่แฟนเพจลมฝนบนฟ้ามาลิ่วนะฮะ แล้วก็เชิญพระสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลครับ วันพรุ่งนี้เวลา 7:30 น.
ที่สนามหลวงนะคะในกรุงเทพส่วนต่างจังหวัดก็ศาลากลางจังหวัดสถานที่ที่จังหวัดกำหนดหรือว่าที่วัดใกล้บ้านได้เลยนะคะ
ครับ แล้วก็เชิญชมไฟประดับเฉลิมพระเกียรตินะครับไปชมได้แล้วจนถึงวันที่ 19 สิงหานะครับ
ค่ะ
ในกรุงเทพมหานครฮะ ตามสถานที่สำคัญต่างๆพระที่นั่งอัมพรสถานวังสุโขทัยพระบรมมหาราชวังบริเวณท้องสนามหลวงรอบพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระที่นั่งอนันตสมาคมลานพระบรมรูปทรงม้า
ค่ะ
ถนนศรีอยุธยา นะโอ้โหเนี่ยใครที่อยากจะนั่งรถชมไฟ
ค่ะ
ก็เรียนเชิญนะครับในวันสำคัญ ก็คือ 12 สิงหาคมนะวันแม่แห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะก็วันพรุ่งนี้นะครับส่วนประเด็นรัฐบาลกับการแก้ไขสถานการณ์ไทยกัมพูชารวมไปถึงคดีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองทีนี้ วันนี้รักษาราชการนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ วันนี้ให้สัมภาษณ์ กรณีที่พลโทบุญสินพัดกลางท่านแม่ทัพภาคที่2เมื่อวานนี้ได้มีการประกาศให้คำมั่น ว่าปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควาย เป็นของไทย แล้วหลังจากนี้จะพยายามนำกลับมาเป็นของประเทศไทยนะแต่ท่านไม่ได้พูดนะว่าจะเอากำลังเข้าไปตีไม่ใช่
ค่ะ
นะเป็นการดำเนินการในระดับเวทีต่างๆหลังจากนี้ ต้องเอากลับมาเป็นของไทยนะ ไป